สวัสดีค่ะ วันนี้หวานมาชวนจิบ cacao ท่านเอ่อมานั่งคุยกันนะคะ นี่เป็น cacao นะคะ cacao ดิบนะคะ จะเป็น cacao ที่ไม่ได้ผ่านการสกัดเป็นผง จะเป็น cacao ที่เกิดจากเมล็ด cacao ที่ยังมี cocoa butter อยู่ ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครสนใจเรื่องนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราคุยกันในท้ายวิดีโอนะคะ วิดีโอวันนี้นะคะ หวานอยากจะคุยเรื่องของ shame ในภาษาไทยเรียกว่าความอับอายละอายใจนะคะ เป็น emotion ที่หลาย ๆ คนไม่อยากพูดถึงกัน เพราะว่ามันเป็นความละอายใจเนาะ ใครจะอยากพูดถึงเรื่องที่เรารู้สึกอับอายกับตัวเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อมันเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วเราไม่อยากพูดถึงหรือว่าเราหลีกเลี่ยงเนี่ย อารมณ์ต่างๆก็จะแสดงออกมาในรูปแบบต่างๆ ทีนี้หวานก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่า shame สามารถแสดงออกมาในรูปไหนในรูปแบบไหนได้บ้าง ซึ่งหวานขอยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตัวเองในเมื่อไม่นานมานี้เลยค่ะ จากการที่ได้นั่ง plan งานตัวนี้ที่ทำหนึ่งวันกับคุณนลินีเนี่ย คือมีอยู่วันหนึ่งนะคะ หวานได้รับ message จากคุณนลินีว่าเขารู้สึกว่าตอนนี้งานที่เราแบ่งกันมันไม่ balance คือเขารู้สึกว่าหวานทำเยอะเกินไป พอเขาทักมาหวานก็เอ่อเริ่มเอะใจ พอเราได้หยุดเริ่มมีคนมาสะท้อนให้เราเห็นจากความหวังดีจากจุดที่แท้จริงนะคะ หวานก็หยุดกลับมาสะท้อนดูตัวเองว่าเอ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงเอ่อทำเยอะมากกว่าความสมดุลในงานที่เราทำร่วมกันกับคุณนลินีนะคะ กับ partner ในตัวนี้ ทีนี้หวานก็พบว่าที่หวานทำเยอะทำตื่นเต้นตลอดเวลาเนี่ย พอถามตัวเองไปลึกๆ มันเกิดจากความที่รู้สึกว่าด้วยความที่เราดีใจได้เริ่มงานตัวนี้เป็นเริ่มทำ retreat เป็นครั้งแรกกับเพื่อนคนนี้นะคะ เราก็พยายามที่จะพิสูจตัวเองว่าว่าเอ่อว่าฉันทำได้ ฉันกำลังจะทำได้ดีนะคะ แล้วพอถามไปลึกๆ มันก็คือความหนึ่งในนั้นมันก็จะเป็น shame นะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรที่มันนอกเหนือ หรือว่าทำยังไงก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองดีพอ ซึ่งมันก็จะออกมาหนึ่งในรูปแบบนั้นก็คือว่าการพยายามทำอะไรตลอดเวลา การทำอะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกว่าคนข้างนอกจะต้องมาเห็นเรานะคะ ซึ่งเราทุกคนมีอันนี้กันหมดเนาะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเราก็อยากจะมีความรู้สึกว่าได้รับการยอมรับ ได้ได้ได้ถูกการมองเห็นนะคะ จากคนรอบข้าง คนที่เรารักนะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือหนึ่งในรูปแบบของ shame ที่หวานเห็นในตัวเอง แล้วก็ในอย่างในแวดวงธุรกิจนะคะ ความ shame ก็จะซ่อนอยู่ท่ามกลางความสำเร็จต่างๆ ยิ่งอยากมีความสำเร็จมากๆ ยิ่งอยากจะต้องทำงานตลอดเวลาหยุดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มมีอาการการที่ทำตลอดเวลาแล้วเริ่มก้าวข้ามความสมดุลข้างในอ่ะ อันนั้นน่ะเป็นจุดที่ทำให้เราอาจจะต้องเริ่มกลับมาถามตัวเองแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในเนาะ มาจากจุดไหน มาจากจุดที่เรามีความสุขจริงๆ หรือว่ามาจากจุดที่เราต้องการจะพิสูจน์ตัวเองอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ มันก็เป็นรูปแบบหนึ่งของ shame นะคะ ก็คือออกมาในเรื่องของการ อ ต้องทำอะไรตลอดเวลาให้คนอื่นเห็นนะคะ หรือว่าการอยากจะได้การควบคุม การอยากที่จะ in control นะคะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สองที่หวานเห็นเวลาที่ shame show up ขึ้นมานะคะ ทั้งกับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้าง ก็คือว่าในลักษณะที่ <coughs> ไม่กล้าทำอะไร ไม่อยากทำอะไร ไม่สบตาคน เอ่อ ไม่มีความมั่นใจนะคะ จะรู้สึกว่าผิด รู้สึกผิดตลอดเวลาข้างใน รู้สึกว่าฉันมีอะไรที่ เอ่อ ผิดปกตินะคะ ก็ ออกมาในรูปแบบที่ไม่ทำอะไรไปเลย ไม่เริ่มทำสิ่งใหม่ๆ หรือว่า เอ่อ ตาม ตามคนอื่นมากกว่าที่จะฟังเสียงของตัวเองเนาะ ก็อันนี้เป็นสองรูปแบบของ shame นะคะ ออกมาใน low energy ก็คือความไม่มั่นใจกับ high energy ก็คือว่าความที่จะต้องทำอะไรตลอดเวลา ที่มันไม่ได้มาจากจุดที่เรามีความสุขกับข้างในของตัวเองเนาะ ซึ่งพวกนี้มันจะซ้อนอยู่ในหลายๆ layer ถ้าเมื่อเราถามเขาตัวเองเข้าไปข้างในลึกๆนะคะ ทีนี้อาการอื่นๆที่ออกมาเวลาที่ถูก เอ่อ ที่ ที่มาจากจุดที่มีความละอายใจ มีความน่าอับอายอยู่ซ่อนๆอยู่ ซึ่งเราทุกคนมีหมดเนาะ ที่หวานเห็นอีกก็คือเช่น เอิ่ม ปฏิเสธไม่เป็นนะคะ รู้สึกอึดอัดว่าถ้าปฏิเสธไป จะรู้สึกผิด หรือจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคนจะไม่ชอบเราหรือเปล่า หรือว่าการที่รู้สึก ตอบรับ หรือว่าบางทีคนมาชวนทำอะไรเราแบบทำเลย โดยที่ไม่ได้ถามตัวเองข้างในว่า เอ่อ ว่าเราพร้อมจริงๆใช่ไหม เราชอบจริงๆใช่ไหม หรือว่าเราอาจจะ ห้าสิบห้าสิบ แต่เราก็แบบ ตอบรับไปก่อนนะคะ ทีนี้อีกอันนึงนะคะ ที่ โอ้ อีกอันนึงที่หวานเห็นเยอะมากๆว่าเชมออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ก็คือว่าการที่รู้สึกว่า จะต้องยิ้ม จะต้องหัวเราะ ถึงแม้ข้างในเราจะรู้สึกอีกแบบนึงนะคะ ซึ่งในสังคมไทยเราเนาะ เราเกิดมาในกับ พื้น Land of Smile หรือว่าพื้นที่แห่งการยิ้มเนี่ย เพราะงั้นเนี่ย โดย culture โดย เอ่อ automatic เอ่อ โปรแกรมที่เรารับมาเนี่ย ก็คือเรื่องของการที่จะต้องยิ้มตลอดเวลาถึงแม้ว่าข้างในเราจะรู้สึกอีกแบบนึงนะคะ เพราะถ้าเราไม่ทำแบบนั้น เราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เราไม่เหมือนคนอื่น หรือว่าเราผิดปกติหรือเปล่า ทีนี้อันเนี้ยก็คือ ก็จะถูกเป็นส่วนหนึ่งก็คือของ ของเชมที่ ที่อยู่ในสังคมนะคะ ซึ่งเราทุกคนได้รับโปรแกรมพวกนี้มานะคะ แล้วเราก็ณวันนี้ค่ะ ที่มาดูกันวันนี้หวานก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะหาทางออกที่จะไปเจอตัวเอง แล้วก็เจอทางใหม่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวหวานจะพูดให้ฟังว่าถ้าเมื่อเราทำงานตรงนี้ข้างในเรื่องของความอับอายเนี่ย ทางใหม่ที่มันเป็นไปได้มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วเนาะ ทั้งการซ่อนความอับอายใน ในการยิ้ม การหัวเราะ หรือว่าหัวเราะกลบเกลื่อน หรือว่า เอ่อ ท่ามกลางความสำเร็จต่างๆนะคะ ที่พยายามสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้เราได้เปิดเผยในมุมอื่นๆนะคะ ถ้าเรามีมุมเดียวเนี่ย เราก็ยังถือว่าอันนั้นก็จะไม่ใช่ ความ เอ่อ ความตัวตนที่แท้จริงเนาะ ทีนี้ อ่า แล้วอีกอันนึงที่หวานเห็นก็คือการที่ทำตามใจคนอื่นโดยที่ไม่ได้ถามว่าสิ่งที่คนอื่นมาขอให้เราทำนั้นน่ะมันตรงกับความตั้งใจของเราไหมแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ทีนี้เมื่อเรา ได้ทำงานกับ อารมณ์นี้อารมณ์ความน่าอับอายนะคะ ทางออกอื่นนอกเหนือจากเรื่องที่หวานพูดไปเนี่ยทางออกอื่นการเปลี่ยนแปลงที่ที่หวานเห็นทั้งในตัวเองทั้งในลูกค้าที่มาโคชชิ่งนะคะเมื่อเราทำงานกับ shame เนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นทางเลือกใหม่ในชีวิตก็คือว่าเมื่อเราได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราไม่ได้ผิดปกติอะไรเพราะว่า shame เนี่ย ความอับอายใน ข้อความที่ shame ส่งมาก็คือว่า ฉันไม่ดีพอการเป็นตัวฉันมันผิดปกติอะไรบางอย่างฉันเลยต้องทำอะไรที่มัน ตามกับสังคมตามกับกระแสตามกับข้างนอกเนาะทีนี้ถ้าเราทำงานข้างในในเรื่องนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่าเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยการที่เราเป็นตัวเราอ่ะมันดีพอแค่แค่เกิดมาเป็นเราก็แบบมันก็ดีแล้วมันก็คือพอแล้วนะคะคุณจะสร้างขอบเขตให้กับตัวเองได้นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อสร้างขอบเขตให้กับตัวเองได้เนี่ย คุณก็จะสามารถ เป็นตัวเองมีพลังงานที่มีความสุขกับตัวเองกับการที่ ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะมาคิดอะไรจะมามองอะไรกับเรายังไงนะคะเราเมื่อมันมาจากจุดที่ถูกเนี่ยเราจะมี ความที่เราแคร์คนอื่นไปในตัวแต่เราจะไม่แคร์คนอื่นในจุดที่ขาดสมดุลนะคะ สามารถสร้างขอบเขตในเรื่องงานเรื่องของเวลาว่าเราจะทำงานแค่ไหนเราจะทำ แค่ไหนคือจุดที่เรารู้สึกว่าอันนี้คือจุดที่เหมาะสมกับเรานะคะเราจะสามารถบอกได้เมื่อ งานเข้ามาในรูปแบบที่ไม่ใช่ของเราในรูปแบบที่มันเยอะเกินไปจะมีวิธีการสื่อสารที่ออกมาในการสื่อสารที่เขาเรียกว่าสันตินะคะเราจะถ้ามันมาจาก energy อื่นที่ไม่ใช่ shame เนี่ยที่หวานเห็นหลักๆเลยก็คือคนก็จะบอกว่า ฉันโอเคโอเคโอเคแต่ข้างในไม่โอเคจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งระเบิดแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีก pattern หนึ่งที่เกิดจาก shame แต่ถ้าเราดูแลตรงนั้นเยียวยาตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ระเบิดนะคะเราจะมีวิธีที่จะหาวิธีพูดก่อนว่าเฮ้ยอะไรที่เราไม่โอเคแล้วถ้าแบบพูดแล้วยังไปต่อไม่ได้เนี่ยแล้วเราก็ค่อยว่ากันว่าเราจะไม่ว่าจะจบความสัมพันธ์หรือว่าจบกับงานเนี่ยแบบนั้นยังไงให้ มีความสง่างามมีความสันติอยู่ในนั้นด้วยนะคะหรือบางทีถ้าความสันติไม่ใช่ทางออกเพราะว่าเห็นไม่ตรงกันแต่อย่างน้อยเราก็มีความสง่างามว่าเราจบอย่างสวยๆนะคะ ทีนี้เวลาที่เรา work ตรงนี้ค่ะอีกอันหนึ่งที่เราจะได้ปล่อยออกมาเรียกว่าทุกเราทุกคนนะคะเรามี เอ่อ shame ที่เราเก็บกักมาตั้งแต่เด็กเนาะทั้งจากสังคมจากครอบครัวต่างๆนะคะถ้าเรา work ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราเราเรียกว่าเราได้ปล่อยอิสระ energy ตรงนั้นนะคะ เอ่อเวลาที่ทำงานข้างในเยอะๆนะคะ energy ที่มันไม่ไม่กินเหมือนไม่กินแบตเตอรี่ของเรานะคะเราก็จะมีพลังงานในแต่ละวันมากขึ้นนะคะเราก็จะเหี่ยวช้าลงแก่ช้าลงนะคะนี่คือเมื่อทำงานเกี่ยวกับอารมณ์ไปนานๆนะคะสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นเนาะเพราะว่าเราไม่มี energy ตรงนั้นเนี่ยมาคอยกินแรมกินแบตกิน memory ของเราตลอดเวลานะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเวลาที่เรา work ตรงนั้นเนี่ย ท่าทางสีหน้าน้ำเสียงของเราอ่ะจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องบังคับ ไม่ต้อง force ไม่ต้องคิดเลย มันจะมาเองโดยอัตโนมัติ เมื่อเราทำงานข้างในตรงนั้นนะคะ ดังนั้นเมื่อเราเปลี่ยนจากตรงนั้นข้างในปุ๊บเนี่ย เราจะเริ่มดึงดูดอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งคำว่าหวานใช้คำว่าดึงดูดเนี่ย เป็นอะไรที่มีเหตุมีผล ก็คือเมื่อเราเปลี่ยนสีหน้า เปลี่ยนท่าทาง เปลี่ยนความมั่นใจเนี่ย เวลาเดินไปไหนมาไหนนะคะ คนก็จะรู้สึกว่า เอ่อ อยากคุยกับเรา เราก็จะเริ่มเจอคนที่มีความมั่นใจระดับเดียวกันที่กล้ามาคุยกันนะคะ เราก็จะเริ่มมีเพื่อน มี เอ่อ business partner มีคู่หูธุรกิจใหม่ๆที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราพอเรามั่นใจเนี่ย เราก็จะเลือกคนเป็นว่า อันเนี้ยคนที่เราจะอยากทำงานด้วยก็จะอยู่ในระดับเดียวกับเรานะคะ เพราะว่ามนุษย์เรานะคะ เราจะเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะเท่ากับจุดที่เราอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะอยู่ในวงจรชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เราก็จะต้องปรับจากเป็น เอ่อ ก็ต้อง work ข้างในตัวเองนะคะ ให้เราได้เจอในจุดที่เราเป็นคนที่เราอยากอยู่ด้วยก่อนนะคะ เราถึงจะดึงดูดคนที่เราอยากอยู่ด้วยเข้ามาอยู่ด้วยกับเราได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานทั้งความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่ว่า เอ่อ business partner นะคะ เป็นต้น อ่ะ ทีนี้พูดเรื่อง shame ไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ น้องคาเคาก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ขอโชว์อีกทีหนึ่งคาเคานะคะ ก็ อืม รสชาติเนี่ยก็จะเข้มข้น เพราะว่าคาเคาสำหรับหวานนะคะ เป็น เป็น medicine เป็นสมุนไพร <laughs> ไม่ ไม่ได้กินอร่อยขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ากินแล้วก็รู้สึกดีนะคะ หวานก็จะมี retreat กับเพื่อนนะคะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ตรง เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรนะคะ ตรงข้ามมอตกนะคะ เป็นตึกใหม่อยู่กับโรงแรม Best Western ซึ่งเราทำงานในเรื่องของ shame ไปด้วยกันนะคะ เป็นกลุ่มเล็ก สิบ คน แล้วก็ เอ่อ เราจะทำงานในหลายระดับ ทำงานในระดับจิตใต้สำนึก แล้วเราจะมีสมุนไพรมาช่วยให้เรา สมุนไพรเนี่ยจะมีทั้งตัวจิตวิญญาณของสมุนไพร จะมีทั้งตัว เอ่อ องค์ประกอบทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้เราเนี่ยช่วยเปิดข้างในได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยปิดกันมานานเนาะ เมื่อเราค่อยๆเปิดได้มากขึ้น แล้วก็ความอับอายนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ในอดีตว่าถ้าเกิดว่าคุณได้เจอพื้นที่ปลอดภัย ได้เล่าเรื่องที่คุณอับอายเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้พูดออกมาในพื้นที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัยอะค่ะ อันนั้นน่ะคือเป็นหนึ่งในการที่เราได้อนุญาตให้อารมณ์พลังงานเก่าๆเนี่ยได้เป็นอิสระออกมานะคะ คุณก็จะรู้สึกโล่งขึ้นเบาขึ้นเนาะ แล้วก็คุณนารินีก็จะอธิบายเรื่องของว่าที่มาที่ไปของคาเคาเป็นยังไง วิธีชงคาเคาเป็นยังไง คาเคาสามารถใส่สมุนไพรเพิ่มเติมได้อีกนะคะ สมุนไพรที่หวานชอบใส่ก็จะมีเป็นตัวอบเชย มีเป็นโสมนะคะ ซึ่งคุณนลินีเขาก็จะมีประสบการณ์ตรงนี้ แล้วเขาก็จะ เอ่อ ไกด์แล้วก็แนะนำได้เยอะได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วตัวหวานเองก็จะเข้ามาในเรื่องของการสร้างขอบเขตไปด้วยกันนะคะ เราก็จะไกด์ไปด้วยกันว่ามีพลังงานอะไรที่เราอยากจะพูดออกมาเป็นเพื่อให้เราเองเราได้ยินตัวเองนะคะ ไม่เก็บกักต่อไปนะคะ เราก็จะ สร้างพื้นที่ร่วมกันตรงนี้นะคะ ที่จะอนุญาตให้คนในกลุ่มนะคะ ได้ปล่อยให้ตัวเราเองนะคะ ได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่เรามีอิสระมากขึ้น สบายมากขึ้น เป็นตัวเองได้ดีขึ้น เป็นตัวเองได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวหวานกับคุณนลินีก็จะมีไลฟ์กันอีกในวันที่ ยี่สิบ นะคะ ตอนทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเราจะมีบอกเพิ่มเติมนะคะใน ไอ จี ของเราก็ใครสนใจตอนนี้ก็สามารถติดตามเราได้ทั้ง ไอ จี ทั้งไลฟ์นะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังจนถึงตรงนี้แล้ว แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ